สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย อีกหนึ่ง big scooter แนวยุ่นนะครับ ต้องบอกว่า big scooter แนวยุ่นเนี่ยก็จะแตกต่างกับ big scooter ที่ขายในบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเตี้ยหน่อยนะครับ ตัวเบาะนั่ง จากพื้นดินถึงเบาะนั่งเนี่ยค่อนข้างเตี้ยนะครับ ผู้หญิงขับได้คนสูง 160 165 นี่ขับสบายนะครับ แล้วก็ body จะมหึมามากนะครับ fairing คือเรียกว่า fairing ใหญ่แล้วกัน fairing ดูเต็มนะครับ อ้วนนะครับ นี่ ให้ดู หน้าอ้วนๆเลยนะครับ รุ่นนี้ญี่ปุ่นชอบแต่งกันนะ จริงๆแล้วตัว Yamaha Majesty เนี่ยตั้งแต่ gen แรกแล้ว จนถึง gen ล่าสุดเนี่ยก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮานะครับ จริงๆแล้วมันเป็นต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นพ่อของ X-Max ก็ว่าได้นะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นพ่อของ X-Max นะครับ เพราะว่าบ้านเรานี่อาจจะคุ้นเคยเรื่องของ Yamaha X-Max นะครับ 300cc คันนี้เป็น Grand Majesty 400cc นะครับ ตัว Grand Majesty เนี่ยจะมีตั้งแต่ 250 นะครับ จนถึง 400cc นะครับ มีอยู่ 2 ตัว ตัว 400cc เนี่ยก็จะทำการตลาดทางยุโรปมากกว่านะครับ ตัว 250cc เนี่ยก็ทำการตลาดขายอยู่ในญี่ปุ่นหรือในเอเชียซะมากกว่านะครับ จริงๆแล้ว body เหมือนกัน แตกต่างกันที่เรือนไมล์นะ ระยะ 160 หรือ 180 นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เรื่องของ สเปคอีกนะ สเปคคันนี้เนี่ยจะต้องบอกว่าเป็นสเปคที่ขายทางยุโรปนะครับ ตัวสเปคที่ขายทางยุโรปเนี่ยแตกต่างกับญี่ปุ่นยังไงแน่นอนนะครับ สเปคทางยุโรปเนี่ยก็จะวัดในหน่วยมาตราวัดเป็นไมล์นะครับ แล้วก็จะมีแถบนะครับสะท้อนแสง อันนี้เป็นกฎหมายบ้านเขานะ ต้องมีแถบสะท้อนแสงทางด้านหน้าและด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็ตัวสเปคยุโรปจานดิสหน้าเนี่ยก็จะเป็นจานดิสแบบข้างเดียวนะครับ นี่สังเกตง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว ญี่ปุ่นนะครับ จานดิสจะเป็นจานดิสคู่นะครับ เพราะบางคันเนี่ย 400 ซีซีเนี่ยบางคันก็จะเป็นดิสคู่ บางคันก็เป็นดิสเดียว ให้มาสังเกตที่เรือนไมล์ครับ นี่จะเห็นเรือนไมล์เนี่ย จะเห็นเลยว่ามีคำว่า MHP นะครับ ตัววัดไมล์นะครับ คือเขาจะ ให้ความสำคัญเรื่องของการวัดระยะทางเป็นไมล์มากกว่ากิโลนะครับ เพราะฉะนั้น ไมล์จะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็กิโลอยู่ด้านในนะครับ แอบเป็นลูกเมียน้อยซะงั้น ก็ 120 นะครับ ไมล์ก็เท่ากับเกือบ200 กิโลนะ นี่ข้างในเป็นกิโลนะครับ ก็อาจจะแต่ว่าหน่วยวัด เลขกิโลเมตรเนี่ย ก็ยังเป็นตัวกิโลอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นไมล์ตามเขานะครับ ก็แปลกๆเหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจหรอก พอรถบางรุ่นเนี่ยพอสเปคยุโรปมันวัดเป็นไมล์ตัววัดกิโลก็จะเป็นไมล์ด้วย อันนี้ก็ มันวัดได้ทั้งกิโลแล้วก็ทั้งไมล์แต่ว่า ODO เนี่ยก็จะแสดงผลเรื่องของเป็นกิโลแทนไมล์นั่นเองนะครับ คันนี้วิ่งน้อยมากนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย 23,656 กิโล ต้องบอกว่าคันนี้รถปีอะไร คันนี้รถปี 2008 นะครับ เจนเนี่ยอยู่ประมาณ 2008 นะครับ แล้วก็ 2008 เนี่ย ปีนี้ 2022 เนี่ย 10 กว่าปีเนี่ยวิ่งแค่ 23,000 กิโลเนี่ยวิ่งน้อยไปไหน แล้วก็ที่บอกว่าเป็น ที่คันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์นิดๆนะ เพราะว่าในยุคของปี 2008 เนี่ย ในยุคของสมัยก่อนที่ยังไม่มีรถบิ๊กสกูตเตอร์ขายในบ้านเราเนี่ย ยุคถึงรถจดประกอบเนี่ย ส่วนน่าจะเป็น invoice ที่เราเห็นอยู่เนาะ เป็น invoice แล้วก็นำเข้ามาเสียภาษีสรรพสามิต ตรวจสมอที่สถาบันยานยนต์แล้วก็จดทะเบียนนั่นเองนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ เรียกกันว่าหลายหมื่นยันหลักแสนต้นๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ปัจจุบันทำไม่ได้แล้วนะ มันทำไม่ได้แล้ว มันแพงมาก มันทำไม่ได้ดีกว่า เรียกว่าทำไม่ได้เลยแล้วกัน คันนี้นำเข้าโดยบริษัทยามาฮ่ามอเตอร์นะครับ ต้องบอกว่ามีนะครับ มียุคที่ยามาฮ่านำรถรุ่นนี้เข้ามาโชว์ในบ้านเรา แต่ว่าเหมือนกับว่าเคยเอามาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์เมื่อสมัย 10 ปีนะ แต่ว่าไม่ทำตลาด ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะสำรวจหรือว่าวิจัยขึ้นมานะครับว่าตัวรถโมเดลเนี้ยถ้านำเข้ามาขายในบ้านเราในยุคที่สมัยก่อนเนี่ยคนไม่รู้จักบิ๊กสกูตเตอร์ดีกว่า คนไม่รู้จักออโต้แล้วกัน เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยรถออโต้มันน้อยจริงๆนะครับรถออโต้มันน้อยจริงๆ ทางยามาฮ่าเขาก็นำเข้ามานะครับแล้วก็จดทะเบียนนะชื่อแรกในเล่มจะเป็นชื่อไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของทะเบียนเนี่ยมันยิ่งกว่า แท้แบบสมออีกนะ อันนี้คือรถศูนย์ <laughs> รู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณสัก ที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเคยเห็นนะมีอยู่ประมาณสัก6 ถึง 7 คันโดยประมาณนี้นะ น่าจะประมาณเนี้ย6-7 คันนะ ไม่เยอะนะครับ ก็มีวนๆขายๆกันบ้างนะครับสำหรับรถไอตัว Majesty 400 ที่เป็นรถศูนย์ Yamaha อันนี้ผมให้ดูแล้วกัน นี่ ไทย Yamaha Motor นะครับ จดทะเบียนเมื่อ 2550 นะครับ แล้วก็รุ่นแบบนี้จะเขียนเลยนะครับว่าเป็น YP 400 นะครับ นี่ไทย Yamaha Motor ปั๊มโลโก้หมดเลย ถึงบอกว่า คันนี้ซื้อเก็บได้ไหม ผมว่าซื้อเก็บได้นะ เก็บได้สำหรับคนที่ชอบอะไร 1 ชอบขี่รถบิ๊กสกูตเตอร์หรือรถออโต้ที่แปลกไม่เหมือนใคร แล้วคุณขี่ไปอีกสัก 10 ปีอ่ะ ผมว่ามันก็ดูไม่ล้ำมันก็ดูไม่เก่า ต้องบอกว่าดูไม่เก่าแล้วกันนะ เพราะว่าจริงๆแล้วตัว Majesty เนี่ย ของแต่งที่ญี่ปุ่นเยอะมากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไป search ใน Yahoo Japan อะไรพวกนี้จะเห็นเลยพวกชุด Aero Part ชุดไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวแต่งเบาะเบอะแผงคอแฮนด์หุกท่อไอเสีย พื้นอลูมิเนียม คือของแต่งแม่งเยอะมาก เพราะฉะนั้น คุณสามารถจะปรับเปลี่ยน การตกแต่งของคุณ ได้เรื่อยๆ ไม่ซ้ำนะครับ ถ้าคุณ อยากได้ของแต่งจากญี่ปุ่นนะ แต่คันนี้ผมได้มาเนี่ย ผมจับทำสีใหม่ทั้งคันนะครับเป็นน้ำเงิน Yamaha นะครับสีนี้เป็นสีน้ำเงินเบอร์ของ Yamaha นะ แล้วก็ทำเป็นสีดำเงานะครับตัดดำเงานะอันนี้เป็นกรองอากาศนะคือรุ่นนี้กรองอากาศจะอยู่ด้านหลังซ้ายขวานะเป็นกรองซ้ายกับขวา อาจจะเวลาเปลี่ยนกรองก็เปลืองหน่อยอันนี้คือหมายถึงว่า เวลาแต่ซื้อกรองแต่งใส่ก็ไม่มีปัญหานะครับกรองแต่งก็ใช้ยาวๆอยู่แล้วนะครับแล้วก็คอนโซลด้านในเนี่ยผมทำสีดำเงาหมดเลยนะครับคือเก็บให้ใหม่ทั้งคันนะครับแผงคอเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นแผงคอแต่งให้นี่เป็นของใหม่นะโครเมียมอลูมิเนียมใครใช้รุ่นนี้อยู่ของแต่งไม่มีที่ร้านผมมีนะครับแผงคอตุ๊กตานะครับเป็นโครเมียมแฮนด์เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับก็แต่งให้มันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นเบาะหนังเป็นเบาะเดิมนะครับผมไม่ได้หุ้มใหม่มีรูอยู่2รู ตรงนี้ ปิดไว้แล้วกันจะได้มองไม่เห็น <laughs> ไม่ใช่เปิดสิให้ลูกค้าเห็นโอเคเบาะมีอยู่2รูตรงนี้นะแต่ด้วยความที่ว่าผมยังไม่ได้ปาดเนี่ยยังไม่ได้หุ้มใหม่เนี่ยเพราะว่ารูปทรงมันเห็นไหมครับว่ามันเป็นหนังแบบชิ้นเดียวแล้วมันไม่มีรอยต่อ มันไม่มี รอยเย็บเลยเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยสมมติเราไปหุ้มเบาะใหม่เนี่ยเห็นไหมมันจะมีรอยเย็บอย่างนี้ คือมันพลาดไม่ได้ที่จะต้องมีรอยเย็บอย่างนี้ ผมก็เลยเอาง่ายๆคือ แค่รู2รู ถ้าใครซีเรียสก็ใครไม่ซีเรียสเอาหนังมาอุดไว้ ใครซีเรียสไปหุ้มใหม่แต่ผมว่าของเดิมมันดีอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ทำให้ มันไม่ได้ขาดเยอะนะครับแค่เป็นรู2รู แล้วก็ <coughs> มือเบรกนะครับผมใส่ของแต่งให้เป็นอลูมิเนียมแบบชุบโครเมียมของเดิมมันจะเป็นก้านสีดำนะคล้ายๆกับของ T-Max อันนู้นอ่ะ จะเป็นก้านสีดำแบบนี้ซึ่งมันไม่สวย นะครับมันก็เลย ผมก็เลยใส่เป็นโครเมียมให้นะครับอันนี้ ชิวหน้าผมมีให้นะผมไปหุ้มสติกเกอร์คาร์บอนอยู่ยังไม่เสร็จแต่ว่าอยากขายและอยากลงขายก่อนนะเพราะฉะนั้น ตัวนี้ชิวหน้าผมมีให้นะครับเป็นชิวสี เป็นลายคาร์บอนนะครับ นี่ แล้วก็ครอบโช้คหน้าผม อันนี้เป็นเคาะเนี่ย ฟังเสียงนึกว่าโช้คอะไรเป็นพลาสติกเปล่านะโช้คอ่ะมันเป็นอลูมิเนียมอยู่แล้วแต่ว่า อันนี้ตัวครอบเนี่ยเป็นตัวครอบโครเมียมจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยของแต่งโครเมียมนี่ผมเยอะมากนะ แล้วก็ใส่แล้วมันดูสวยนะครับมันก็ง่ายดีครอบลงไป ยึด เทป 3N แน่นหนาไม่ต้องกลัวหลุดนะครับทั้งซ้ายและด้านขวานะครับ ก็ทำให้รถดูสวยงามมีมิติมากขึ้นนะครับ มาถึงด้านนี้กันบ้าง อันนี้ก็กรองอากาศนะกรองอากาศบอกจริงที่บอกมี2ข้างแล้วก็โช้คอัพก็เป็นโช้คอัพแบบรุ่นนี้นุ่มนวลมากเลยเพราะว่าโช้คอัพแบบเขาเป็นขนาดใหญ่มากสปริงใหญ่แล้วก็เป็นโช้คคู่นะครับเพราะฉะนั้นการซับแรงของช่วงล่างเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับยาง Pirelli อันนี้ก็เป็นครอบเครื่องนะครับครอบเครื่องเนี่ยก็เป็นพลาสติกชุบโครเมียมอันนี้เป็นของนอกนะไม่ใช่ทำบ้านเรานะของญี่ปุ่นนะ ก็ครอบลงไปมันก็ดูสวยดีนะครับใครไม่ชอบก็ไปแกะออกข้างในเป็นสีดำ ประมาณนี้ สี 100% อยู่แล้วนะครับ เพราะผมทำให้ใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น parking brake นะครับ ใครเล่น T-Max อยู่ก็สาย Honda ส่วนใหญ่ก็จะไอสาย Yamaha ก็จะรู้อยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเบรกมือนะครับ ล็อกเบรกหลังนั่นเอง ปลดออกก็ปลดได้เลยนะครับ ปั๊มเบรกก็ เอาจริงมันเป็นปั๊มตัวเดียวกับ T-Max แหละ ปั๊มมันตัวเดียวกันเลยนะครับ นี่ จะแมปนี่ คือ Yamaha เขาใช้อะไรทดแทนกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว คันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่บอกเป็นรถศูนย์ Yamaha ทะเบียนแท้โอนขนส่ง แล้วก็ผมเก็บรายละเอียดให้ใหม่หมดแล้ว ราคาผมบอกให้เลยว่าไม่ข้ามแสนนะ ไม่ข้ามแสน คือใครหาใช้อยู่อ่ะ คุ้ม เดี๋ยวผมไปดูไฟท้าย นี่ไฟท้ายสวยนะ เนี่ยบั้นท้ายมันจะอวบๆอิ่มๆหน่อย นะครับ ไฟก็จะเอาแบบเฉียงแบบแนวตัดมีสปอยเลอร์ ตรงนี้จริงๆมันเป็นที่จับนะ แต่ที่จับเขาออกแบบดีนะ ออกแบบมาให้เป็นเหมือนกับสปอยเลอร์ในตัวเลย ซึ่งมันไม่เหมือนกับพวกที่จับแบบพวกงูเนาะ มันจะที่จับแบบซ้ายกับขวา แต่นี้มันดูเป็นสปอยเลอร์หลังได้เลย นะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ 9กห6685 นะครับ กรุงเทพนะครับ เก๊ะแน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็น big scooter เพราะฉะนั้นเก๊ะเก็บของแม่งจะเยอะไปไหน อันนี้แน่นหน่อย อันนี้คือกว้างมากอะ่ะ ผมใส่เข้าไปครึ่งแขนอะ แล้วก็ช่องนี้ ปุ๊บ ก็เก็บอะไรได้ไหม ก็ได้อยู่นะ ขวดน้ำขวดเล็กอะได้อยู่ แล้วก็อันนี้เป็นช่องเติมน้ำมัน โป๊ะ ผมพ่นสีมาเกะข้างเนี่ย <laughs> มันแน่นมากเลย อาจจะต้อง ใช้แรงหน่อย ใช้แรงหน่อยต้องใช้กุญแจ พ่นสีมาแล้วมันเหมือนกับมันหนาขึ้นเนาะ มันหนาขึ้นแล้ว มันทำให้มัน เดี๋ยวนะ จะ ไม่อยู่ ไม่เป็นไร ผมเปิดเบาะให้ก่อนเนี่ย เปิดเบาะนะครับ บิดซ้ายนะครับ นี่ พอบิดซ้ายเบาะรุ่นนี้ผมลืมบอกไปว่าเบาะรุ่นนี้สามารถจะปรับเดินหน้าถอยหลังได้ด้วยนะ เฉพาะเบาะคนขับชุดนี้นะครับ คือสำหรับคนขาสั้นเนาะ ปรับเบาะเดินขึ้นหน้าถอยหลังได้เหมือนรถยนต์เลย โอ้โห เจ๋งไปไหน วิธีปรับเบาะก็อยู่ตรง ช่องนี้นะครับ ปรับได้ถึง 4 ระดับนะ 1 2 3 4 คลายน็อต2ตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็จะมีรางสไลด์อยู่ 4 ตัวน็อต4ตัวคลายอย่างเดียวนะ แล้วก็สไลด์ขึ้นหน้าได้ อันนี้ผมสไลด์มาด้านหลังสุด ใต้เบาะสามารถเก็บหมวกเต็มใบได้ถึง2ใบนะครับอันนี้ด้านหน้านะ ใส่หมวกเต็มใบได้เพราะตรงนี้มันโบขึ้นอยู่แล้ว ส่วนด้านหลังนี่แน่นอนนะครับ เป็นทรงหมวกกันน็อกอยู่แล้ว คือใส่ได้2ใบนะครับพรมใต้เบาะนี่ยังอยู่ครบนะ ถอดไปซักได้ ประมาณนี้ อยู่ไหม อยู่ไหม ไม่อยู่ เขี้ยวตัวนี้มันไม่เป็นล็อกกับตัวนี้เดี๋ยวให้แก้ไขเอา มันจะปิดไม่อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะ สนนราคาคันนี้นะ อยู่ที่ 98,000 บาทนะครับ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ผมเลยนะครับ 0834414111 นะครับ 98,000 บาท คุณขี่ไป 5 ปี คุณขายมันก็อยู่ range ราคานี้นะ เพราะคุณได้เครื่อง 400 ซึ่งบอกว่าเครื่อง 400 เนี่ย ของ Majesty เนี่ยวิ่งนะ จริงๆ เห็นไหม X-Max 300 เนี่ยเขาไปแต่งกันเนี่ยวิ่งกัน 107 108 109 200 ยังมีเลยนะโหแต่งจนเวอร์ นะครับ คันนี้ได้เครื่อง 400 จริงๆ แล้วเดิมๆ คุณอย่าไปแต่งนะ เครื่องมันขับดีอยู่แล้ว อันนี้มีครอบสวิงอาร์มโครเมียมให้ด้วย ไม่รู้จะเห็นไหมนี่ ด้านใน ก็เป็นตัวครอบเหมือนกันนะครับ ครอบลงไปเพื่อให้มันสวยงามนั่นเองนะครับ ก็เก็บรายละเอียดให้ประมาณนี้นะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ร้านตาเบิ้ลนะครับ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้ไหมเนื่องจากปีมันค่อนข้างที่จะเก่า ผมไม่แน่ใจเรื่องไฟแนนซ์เพราะว่าไฟแนนซ์ของราชธานีเนี่ย พอเป็นรถบิ๊กในหมวดรถบิ๊กไบค์เนี่ยราคาต่ำกว่าแสนเขาจะไม่จัดนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้อาจจะจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ 98,000 บาท แต่ถ้าใครอยากไปกู้สินเชื่ออะไร พวกสินเชื่อส่วนบุคคลอะไรพวกนี้ผมว่ามันได้อยู่แล้วเพราะรถมันมีทะเบียนถูกต้องนะครับ แล้วก็สามารถจะรูดบัตรกสิกรผ่อนได้ 10 เดือนนะครับ ดอกเบี้ยที่ 0.6%คือ 0.6%เนี่ยต่อเดือนเนี่ยมันน้อยมากนะ มันไงมันก็ถูกกว่าคุณไปจัดไฟแนนซ์นั่นเองนะครับผม ทางร้านก็ยังมีรถให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ เป็นคันนี้เป็น Honda F6 4 นะครับ วันนี้วันที่ 26 นะครับ วันที่ 26 เดือน 9 นะครับ อันนี้อัปเดตกัน เพราะบางทีคนดูใน YouTube รถจะขายไปแล้ว แล้วก็ลูกค้าก็อาจจะทักมาว่าคันนี้ขายไปยังส่วนใหญ่จะขายไปแล้ว นะครับ T-Max 500 นะครับ คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ BM R 1200 GS นะครับ โอ้โห คันนี้ ขับดีมาก มาถึงด้านนี้กันบ้างนะครับ T-Max 500 ปี 14 นะครับ Tech Max ผมมี 2 คันเลยนะ แต่งด้วยกันทั้งคู่ราคา 400,000 ต้นๆเองนะครับ สนใจก็มาดูได้ BM 650 ตัวสปอร์ตนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ เครื่องยนต์ 650 cc รถสวยนะ คันนี้รถสวยมือเดียวในเล่มด้วย แล้วก็ Honda VFR 1200 F นะครับ ตัวเกียร์ DCT CB 400 Super 4 Tech 4 นะครับ แล้วก็ Honda CDU 250 TRD 80 แล้วก็ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ไปจอดที่ร้านนะ นี่ตอนนี้ก็เริ่มเคลียร์ที่ให้อยู่นะครับ ก็จะมี CTX 700 นะครับ รถศูนย์ แล้วก็มี Honda NN4 นะครับ ใครอยากขี่ยานอวกาศนะครับ ผมมี 2 คันแล้วนะ สีน้ำเงินกับสีดำที่กำลังเข้ามาอยู่ นะครับ แล้วก็มี Skywave 400 เอ้ย Skywave 250 ทะเบียนแท้อีกหนึ่งคัน นี่ผมกำลังเก็บสีอยู่ คือผมโรคจิต ผมชอบเก็บรถใหม่ๆ คือแต่ต้องบอกงี้นะ คือรถพวกนี้เป็นรถมือสอง ซึ่ง ลูกค้ามาขายหรือผมไปหาซื้อมา มันก็เป็นรถมือสองใช่ไหมมันก็ผ่านการใช้งานผ่านการ ใช้งานมาจะน้อยบ้างจะเยอะมากก็แล้วแต่คือผมไม่ได้ซื้อรถผมไม่ดูเลขไมล์นะ เพราะว่าผมดูจากสภาพรถเป็นหลัก เพราะฉะนั้นบางคันเลขไมล์เยอะแต่รถสวยผมซื้อนะครับ ผมดูรถผมดูสภาพรถเครื่องยนต์อะไรเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้พวกสีเป็นรอยหรืออะไรพวกเนี้ยผมว่ามันทำได้แหละ มันเก็บได้นะครับ ขอให้รถไมล์แท้นะครับ แล้วก็สภาพดีเครื่องยนต์ดีเราซื้อเรารับซื้อนะครับ ใครสนใจจะขายรถไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ผมนะครับ แล้วก็ ผมชอบเก็บรถนะครับเก็บหมายถึงว่าเก็บรายละเอียดนะถ้าใครดูในจาก Facebook ผมส่วนตัวเนี่ยจะเห็นเลยทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมทำรถเหมือนกับผมใช้เองทำรถเหมือนกับผมขับเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเก็บให้ดีที่สุดเท่าที่ผมจะเก็บได้นะครับเก็บรายละเอียดนะ <laughs> ไม่ใช่เก็บแล้วไม่ขายนะขายทุกคันนะครับอย่าบอกว่า คันนั้นขายไหมบางทีลูกค้าขับมาเห็นผมขับรถรุ่นนี้บอกพี่คันนี้ขายไหมอ๋อขายหมดนะครับรถตัวเองอ่ะขายหมดนะครับพ่อค้าไม่มีรถเป็นของตัวเองหรอกครับใครซื้อมาได้ราคาเมียไม่ขายขายครับขายทุกคัน โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันนะครับเดี๋ยวยังไงก็ จะลงรูปรถคันนี้ในลิงก์ด้านล่างนะครับรายละเอียด ใครที่ดู YouTube หรือว่าดูในคลิปเนี่ยสามารถจะดูในรายละเอียดได้นะผมจะมีลิงก์ที่ลงไว้เป็นอัลบั้มรวมรถที่ยังเหลืออัลบั้มนั้นน่ะจะอัปเดตทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นอัลบั้มนั้นเนี่ยจะต้องเซฟแล้วก็เอาไว้ดูทุกวันนะครับรถบางทีมันเข้ามาบางทีมัน5นาทีก็ไปนะ บอกไม่ได้รถเนี่ยมันรถเลือกนาย ไม่ใช่นายเลือกรถนะรถเลือกนายโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ขออนุญาตต่อคลิปพอดีเมื่อกี้ลืมสตาร์ทให้เพื่อนๆฟัง <laughs> เดี๋ยวขอสตาร์ทดีกว่า นะครับสตาร์ทให้เพื่อนฟังหน่อย นะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดนะครับเครื่องยนต์ก็เดินประมาณนี้นะรถสูบเดียว ประมาณนี้นะ โอ้แต่ดังมากแต่แต่งมาแล้วนะครับไฟเลี้ยวอะไรทุกอย่างสมบูรณ์ ให้ดูนะ ไฟหน้ารุ่นนี้ก็เป็นติดคู่นะติดแบบซ้ายขวาถ้าให้สวยก็ไปใส่ LED เอานะครับเครื่องยนต์เดินดีนะครับแล้วก็จะบอกว่า เรารับประกันเครื่องยนต์นะ3เดือนไม่จำกัดระยะทางนะเฉพาะในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ไม่เกี่ยวกับอุปกรณ์สึกหรอนะ โอเคก็ขอบคุณครับผม ลืมถ่ายคลิปเครื่องซะงั้น